โอ้นี่ครับมีเสียง โอ้เสียงอะไรวะ เสียงปั๊มน้ำวะ เสียงดังน่ากลัวมากอะ เนี่ย
ครับ
โอ้น้ำ น้ำหาย นะครับแล้วก็มีไฟโชว์ด้วยนะนี่ Top up coolant นะครับโชว์ขึ้นมาครับ
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
ครับวันนี้เป็น ซี แอล เอ ครับ น้ารถสไลด์เขาบอกว่ามีเหมือนน้ำอะไรรั่วทักอย่างด้านหน้าท่ออะไรแตกทักอย่างมาดู ท่อยาง ซี แอล เอ นะ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับสไลด์มาส่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าท่ออะไร
เขาบอกมาอย่างนี้
พอบอกว่าท่อแตก แต่ไม่รู้ว่าท่ออะไรโอเค เอาพี่โดนจัดการ
ไม่ไม่สตาร์ทใช่ไหม
ไม่ไม่สตาร์ทดิกดเกียร์ไหลเฉยเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่าท่ออะไรแตก มาดู รั่วอะไร มีไฟอะไรโชว์ป่ะพี่ตุน น้ำเนิ้ม ดูน้ำโอ้ยนี่ป่ะเนี่ยเนี่ย
ครับ
โอ้น้ำ น้ำหาย นี่ไงรอยน้ำ รอยน้ำตรงนี้ นะครับแล้วก็มีไฟโชว์ด้วยนะนี่ Top up coolant นะครับโชว์ขึ้นมาครับ ก็แน่นอนครับเพราะน้ำมันรั่วโอ้นี่ครับมีเสียง โอ้เสียงอะไรวะ เสียงปั๊มน้ำวะ เสียงดังน่ากลัวมากอะ เนี่ยเดี๋ยวเอามาตรงนี้ เหมือนปั๊มน้ำเลยครับดังอยู่ตรงนี้ดังน่ากลัวมากอะเนี่ย ดังหน้าเครื่อง คือ เสียงหอนลูกปืนเลยนะ เออเหมือนปั๊มน้ำอะ น่าจะนี่มั้งลูกค้ามาการนี้แล้วน้ำมันหายไปด้วยนะ ดังจริง มาขึ้นดูครับว่ารั่วจุดไหนครับเนี่ยครับน้ำหยดเลยนะ แต่ผมมองเผินเหมือนปั๊มน้ำครับ แต่มาดูให้ชัดเจนอีกทีนึงน้ำหยดเลย ไฟ top up coolant โชว์นะครับแล้วก็มีเสียงดัง เนี่ยมาดู เนี่ยหยดลงมาเนี่ยดูคราบน้ำอะ เสียงดังน่ากลัวมากกระสังโอ้วอกเลยครับ แล้วก็ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะ เดี๋ยวแกะเอี่ยมดู เนี่ยครับโอ้โหคราบไหลลงมาเป็นคราบทางชัดเจนเลยครับ เนี่ยครับ โอ้สายพานก็จะแตกนะเนี่ย เนี่ยสายพานเป็นร่องแล้ว ครับน้ำหยดเต็มเลยครับเนี่ย ดูครับโอ้โหเนี่ยหยดลงมาเนี่ยเห็นปะชัดเจนเลย เอามาจากตัวปั๊มน้ำครับแล้วดังเหมือนลูกปืนจะแตกอะ คงต้องแจ้งปั๊มน้ำหนึ่งตัวเนาะ เนี่ยโอ้โหหยดเลยน้ำ หาบอกไฟน้ำโชว์ครับมีเสียงดังเขาก็เลยไม่กล้าขับแบบสไลด์มานะครับ ก็เดี๋ยวผมไปแจ้งครับ นี่ ปั๊มน้ำเนาะ ดูดิเทอร์โมสตัทรั่วไหม ไหนๆก็ทำแล้วก็เดี๋ยวดู เทอร์โมสตัทด้วย โอ้โหน่ากลัวครับอันตรายครับแบบนี้ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับถ้าน้ำหยดอย่างเงี้ยรั่วหนักนะ เนี่ยครับ ครับแล้วก็ดังครับเนี่ย เงียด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  ครับ น้ำไหลเลยครับน้ำไหลโจ๊กเลยครับข้างล่าง มีเสียงดังออกมาจากตัวปั๊มน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมรอยน้ำกระเด็นน่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับน้ำกระเด็นออกมา คือมันปั่นมันปั่นปั่นปั่นแล้วก็กระเด็นออกมาครับลูกปืนน่าจะมีปัญหาลูกปืนน่าจะแตกด้วย แล้วก็ปั๊มน้ำรั่วด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปแจ้งลูกค้าครับเจอจุดหมายปลายเหตุแล้ว สาเหตุนะครับพอรั่วตรงนี้ปุ๊บน้ำตัวนี้ก็ต่ำกว่า ระดับเซ็นเซอร์นะครับ ก็เลยโชว์ที่เรือนไมล์ว่า top up coolant นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้ากัน เนี่ยทุกคนลูกค้าอนุมัติแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มรื้อเอา ปั๊มน้ำออกมานะครับก็ต้องถอดท่อไอเสียตรงนี้ ถอดเทอร์โบ นะครับเพื่อจะเอาปั๊มน้ำตัวนี้นี่คือตัวปั๊มน้ำนะ ที่เราจะเปลี่ยน ที่มีการรั่วในระบบนะครับเนี่ยแล้วก็ดังครับเวลาโมเล่หมุนเนี่ยดัง ก็เดี๋ยวถอดออกมาครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งของ จากศูนย์มาแล้วนะครับ ตอนนี้ของกำลังมานะครับก็เดี๋ยวถอดรอเลยนะครับมาเดี๋ยวลุยถอดกัน นี่ครับอนุมัติมาเป็นของใหม่แท้นะครับเนี่ย ปั๊มน้ำนะครับไม่ผ่านการใช้งานครับใหม่ๆนะครับ บางรุ่นจะมีปากกระเป๋อลมนะครับรุ่นนี้ไม่มีนะครับนี่ใหม่ๆ ครับ มีปั๊มน้ำ นะครับมีพวกฝาหม้อน้ำมีน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็สายพาน สายพานแป๊บนึงแป๊บนึงสายพานนะครับ อันนี้ของเก่าลูกค้านี่แตกรายงานแล้วเดี๋ยวก็ขาดครับอันตรายเนี่ยครับ เนี่ยมันแตกรายงานอย่างเงี้ย อันนี้ก็สำคัญนะสายพานเนี่ย แตกนี่ ความร้อนขึ้นได้เลยแล้วก็ทำให้ไดไม่ชาร์จได้ นี่ครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะแตกอย่างนี้เดี๋ยวก็ขาดครับผมก็เลยแจ้งไปเลยนะครับ โอเคของมาแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มรื้อนะ ต้องถอดพวกนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาปั๊มน้ำหน่อยอยู่ลึกด้วยนะครับ อยู่ลึกแล้วก็เสียบ่อยนะสำหรับเครื่องตัวนี้นะ เครื่อง เอ่อ เครื่องสองเจ็ดศูนย์นะครับกับสองเจ็ดสี่เนี่ยเคยเจอเสียบ่อยนะครับตัวปั๊มน้ำตัววาล์วน้ำนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรื้อให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรื้อเลย นี่ครับถอดเทอร์โบ นี่ต้องแยกเทอร์โบออกมานะถึงจะเห็น นะครับนี่ด้านล่าง แน่นเหมือนกันครับเอาไว้ทะลึกเลยครับปั๊มน้ำ นะครับตอนนี้หลุดแล้วปั๊มน้ำเดี๋ยวเอาปั๊มน้ำออกมา รื้อเยอะเหมือนเหมือนกัน เยอะพอสมควรเลยครับ มันอยู่ลึก ข้างใน นี่ครับแคบขนาดรื้อยังเยอะยังแคบอยู่เลย <laughs> มา หลุดออกมาแล้ว นี่ครับ อาตาปั๊มน้ำก็ประมาณนี้ นี่ครับรั่วครับ รั่วตะเข็บนะครับ เนี่ยแล้วลูกปืนดังครับเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย จะรั่วออกตามตะเข็บเนี่ยเนี่ย ดังดังมากครับ นะครับ นี่แหละตัวปั๊มน้ำ นี่ของใหม่เรา นี่ ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับก็เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวท่อไม่เป็นไรนะท่อใช้อันเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวที่รั่วนะ ก็คือตัวปั๊มน้ำตัวนี้แหละ นี่ครับผมหลวมโพกเลยดู ดูเลย นี่ครับที่ดังเนี่ย จะหลุดอยู่แล้วครับเนี่ยจะล็อกอยู่แล้วเนี่ยอันตรายนะ เอาหมุนให้ดูครับเนี่ยมาดูฟังเสียงเนี่ย เนี่ยเนี่ยเสียงลูกปืนมันแตกครับด้านในเนี่ย น้ำก็รั่วตรงเนี้ยนะเนี่ย เดี๋ยวใช้ใช้ไปติดได้เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับเนี่ยลูกปืนจะมีลูกปืนอยู่ด้านในแต่ตัวเนี้ย เงียบเลยของใหม่ ลื่นปืด โอเคเดี๋ยวใส่เลย นะครับใส่เลยครับ เสร็จแล้ว ถอดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าเลยนะ เปลี่ยนให้ดูกันแบบนี้เลยครับของใหม่ก็คือใหม่ครับเทียบก็คือเทียบแท้ก็คือแท้ครับ อันนี้ของใหม่แท้เนาะเบิกสูตรมาเดี๋ยวใส่เลย นี่ครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว นี่ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวใส่เทอร์โบกลับ ครับ ใส่เทอร์โบประกอบ เก็บงาน เติมน้ำนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องดูว่าเสียงหายไหมนะครับแล้วน้ำรั่วอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเติมน้ำให้ นะครับ เดี๋ยวมา test กันครับว่าเสียง เงียบไหมนะครับมาดูกัน เดี๋ยวเติมน้ำยาหม้อน้ำตามนะครับเดี๋ยวไล่เช็ครั่วก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูเสียงกัน นี่ครับ เงียบกิ๊บเลยครับเสียงอีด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 หายไปแล้วนะ นี่ครับปั๊มน้ำตัวใหม่เนาะ อ่าติดเครื่องแล้ว นะครับนี่ <coughs> ก็โดนปั๊มน้ำไปหนึ่งตัว เนี่ยตอนนี้
เนี่ยลั่นๆเลย
ดูระยะเนี่ยเนี่ยดูระยะมันจับไปแน่นๆนั่น เนี่ย ดูมูเล่เขาโยกอย่างเงี้ยดีนะมันไม่แตกเนี่ยถ้าแตกนี่เป็นเรื่องเลยนะ เนี่ยดู ชัดเจนครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไล่น้ำเดี๋ยวไปลองวิ่งสักรอบก่อนส่งลูกค้านะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว มาดูไฟโชว์หายไหมไปดู เพราะว่าพอไม่มีน้ำ พอไม่มีน้ำครบแล้วไฟโชว์ก็ มันจะหายไปนะครับเนี่ยก็ศูนย์เมสเสจนะครับ นะครับพอน้ำเต็มระบบครับ เนี่ยครับเพื่อนเช็ครั่วก็แห้งเลยนะครับ ไม่มีไหลนะครับ เนี่ยแห้งเลยครับน้ำมันไม่หยดน้ำไม่หยดแล้วครับตอนแรกคือหยดติ้ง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 ลงเลยนะครับ นี่เสียงก็เงียบขึ้นเยอะครับเนี่ย ตอนแรกเสียงนี่นี่นี่เหมือนอะไรจะแตกครับก็ ผลปรากฏว่าเป็นปั๊มนี่แหละครับก็เดี๋ยว ไปลองวิ่งสักรอบนะครับเดี๋ยวปิดเอี่ยม เรียบร้อยแวะของเครื่องให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปกันทุกคน ขั้นตอนสุดท้าย ก่อนส่งเนาะเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูสักรอบครับดูความร้อนความร้อนก่อน นะ อันนี้ก็อยู่ประมาณเก้าสิบเนาะปกติอยู่ประมาณนี้นะของเบนซ์นะ อยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบคือความร้อนปกตินะครับ แต่ถ้าถ้าแตะร้อยนี่ก็แสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับอันนี้อยู่ประมาณเก้าสิบนะครับนี่ เดี๋ยวลองวิ่งสักหน่อยนะครับ ดูความร้อนก่อนส่ง แต่เสียงหายไปแล้วครับเพราะมันชัดเจนครับลูกปืนมันแตกนะครับปั๊มน้ำนะ เปลี่ยนให้เป็นของใหม่แท้ไปแล้ว นะ น้ำก็หายรั่วแล้วครับไฟก็ไม่โชว์แล้วเนี่ย ก็ตัวเดียวครับมาทั้งเสียงทั้งน้ำหายนะครับเพราะปั๊มน้ำตัวนี้นะก็เจอกันบ่อยในเครื่องตัวนี้นะ เครื่องสองเจ็ด ศูนย์ สองเจ็ดสี่นะครับ สองตัวเนี้ยบล็อกสองบล็อกเนี้ยเจอบ่อยครับสำหรับปั๊มน้ำกับพวกเทอร์โมสตัทนะ จะเป็นอาการประจำเครื่องยนต์ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับเจอกันบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผม วนสักพักเดี๋ยวก็วนเข้าอู่ครับ ไม่น่ามีอะไรครับ ก็เดี๋ยวไปเติมยาหม้อน้ำก็ส่งรถลูกค้าได้ครับสำหรับ ซี แอล เอ คันนี้นะครับ โอเคครับผม